สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ เก๋มีเคล็ดลับมาบอกเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้นะคะ ก็คือน้ำซาวข้าวนั่นเอง น้ำซาวข้าวที่ เหลือจากการ ซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวนะคะมีประโยชน์นะคะ อย่าทิ้ง วันนี้เก๋ก็จะผสมเปลือกไข่ลงไปด้วย พอดีเมื่อเช้าทอดไข่ก็จะเก็บเปลือกไข่ไว้ด้วย ก็น้ำซาวข้าวนี่มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ต่อต้นไม้ วันนี้เดี๋ยวจะนำน้ำซาวข้าวมารดต้นไม้นะคะ นี่แล้วก็รดลงไปเลย เนี่ย เพื่อให้ต้นไม้เรามีใบที่สวยนะคะ เขียวเงางาม แล้วก็ในน้ำซาวข้าวนี่มีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อพืชมากๆเลย มีทั้งคาร์โบไฮเดรตแล้วก็จุลินทรีย์ในน้ำซาวข้าว ช่วยให้พืชเขียวงามเจริญเติบโตได้เร็ว นะคะ อันนี้ก็ลดลงไปได้เลย นี่ต้นไม้ของเรา ได้เขียวๆงามๆนะคะ เปลือกไข่นี่ก็มีประโยชน์นะคะทำให้ พืชแตกหน่อได้เร็ว นี่ใส่ลงไปเลย เนี่ยนะคะ แตกหน่อขึ้นมาแล้ว นี่อันนี้จะเป็นต้นว่านงาช้างนะคะ ว่านงาช้าง อันนี้ก็ใส่เปลือกไข่ลงไปด้วย ดีต่อพืชจริงๆนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย